แอโรบิกเพื่อสุขภาพเอาทางยังไง 1 2 3 4 5 6 7 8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 ยกขา1 2 3 4 5 6 7 8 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 1 2 3 4 5 6 7 8ย่ำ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 แล้วก็ย่ำย่ำย่ำไหนลองท่าไหวสิ ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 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 เห็นไหม แอโรบิกไม่ใช่เรื่องยากเลย นับเอาง่ายดีได้กำลังมวนพร้อมคือกันพี่น้องก็ต้องไปหาเสียงเพลงใส่เลย